สวดมนต์อย่างไรให้ชีวิตดี ปาฏิหาริย์เกิด สวดมนต์กันให้เป็นนิสัย บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เมื่อเจออุปสรรคกรรม จะได้มีทางออก จะได้มีทางแก้ไข ในเรื่องนี้เคยเขียนไปแล้วหลายครั้ง แต่ยังมีหลายท่านที่ไม่ทันได้อ่าน คงอยากทราบ ก็อยากจะซ้ำอีกครั้ง เพราะเกิดผลดีมากต่อชีวิต สวดมนต์อย่างไรให้ชีวิตดี ปาฏิหาริย์เกิด บทสวดในพระพุทธศาสนานั้น เป็นบทสรรเสริญพระพุทธเจ้า เป็นธรรมประวัติต่างๆ และเป็นการสวดขอพร ขอบุญบารมีของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระอริยะเจ้าทั้งปวง และเป็นการรวมจิต รวมสมาธิ เพื่อไปสร้างบุญในขั้นต่อไป ต่อมาภายหลัง ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างบทสวดมนต์คาถาต่างๆด้วยเมตตา เพื่อมุ่งหวังยังประโยชน์สุขแก่ผู้สวดในด้านต่างๆ การสวดมนต์นั้นเป็นของดีแน่ไม่มีภัย การที่เกิดผลดีต่อชีวิตหรือปาฏิหาริย์นั้นขึ้นอยู่กับผู้สวดเป็นสำคัญ โดยเฉพาะจิต จึงจะเห็นว่าหลายคนสวดแล้วชีวิตดี หลายคนสวดเท่าไหร่ก็ไม่ดีสักที การสวดมนต์ที่ได้ผล จิตเราต้องมีกำลังมาก การมีกำลังมากมาจากการสร้างบุญกุศลเพื่อชำระจิตใจให้ใสสะอาดที่สุด เป็นภาชนะที่สะอาดรองรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตได้ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาแนะนำการสวดมนต์ที่ได้ผลดีดังนี้ หนึ่ง ผู้สวดต้องเป็นผู้ละบาปทั้งปวง หมั่นสร้างบุญกุศล ทานศีลภาวนาอยู่เสมอ สอง ก่อนสวดควรทำสมาธิ หรือรวมจิตให้นิ่งก่อน ถ้าจิตส่ายไปมาคิดเรื่องนั้นเรื่องนู้น ก็ยากที่จะรับสิ่งดีๆได้เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่ขาดประสิทธิภาพ แม้เครื่องส่งจะดีแค่ไหนก็รับไม่ได้ เหมือนทีวีที่มีแต่ภาพแทรก ดูไม่ได้ ไม่เกิดประโยชน์อันใด สาม เมื่อเริ่มสวดต้องใช้จิตจดจ่อในอักษรบทสวดให้ถูกต้อง ไม่ต้องสวดเร็วจนผิดผิดถูกถูก สวดด้วยความตั้งใจ ด้วยศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่น ค่อยๆสวดไปไม่ต้องรีบร้อน สี่ ในบทสวดที่เป็นคาถาสำคัญที่ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดเคล็ดไว้ เช่น คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตอนสวดอย่าไปมโนในจิตให้ได้เงินเร็วๆเยอะๆ สวดไปด้วยนึกภาพเงินไปด้วยแบบนี้ก็ไม่ได้ เรียกว่าอย่าไปบังคับจิตให้เกิดกิเลสในตอนสวด ให้สวดด้วยความเคารพ สบายๆ อย่าไปหวังผลเลิศอะไร ไม่ว่าจะเป็นมนต์คาถาด้านไหนก็ตาม ห้า เมื่อสวดหมดทุกจบตามจริตแล้ว ให้ทำสมาธิเจริญภาวนาต่อพอสมควร แล้วอุทิศบุญแผ่เมตตาออกไป เริ่มจากน้อมอุทิศบุญโมทนาพระคุณความดีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตเจ้า พระอริยสงฆ์ พระมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ พรหมเทพเทวาทั้งหลาย ตลอดจนพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถา ผู้มีพระคุณอุทิศบุญแผ่เมตตาไล่เรียงไปจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวง และคนที่เราอยากจะส่งบุญให้เขาเป็นสุข เราอุทิศบุญแผ่เมตตาเพื่อปรารถนาให้เขาเป็นสุข ได้รับบุญกุศลนั้นอย่างจริงใจ ไม่ได้หวังผลใดตอบแทน ไม่ต้องห่วงว่าเราจะได้อานิสงส์บุญไหม บุญจะลดลงไหม ได้อยู่แล้ว และบุญไม่มีหาย ไม่มีลดไปไหน ยิ่งเพิ่มทวีคูณ เมื่อคนที่รับเขารับได้ และยินดีในบุญที่เราส่งไปให้ มีคนถามมาว่า สวดมนต์เวลาไหนดี ขอตอบว่าได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ ทุกลมหายใจ จะนั่ง จะนอน จะเดิน ได้ทั้งนั้น แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ขอตอบว่า ปาฏิหาริย์จะเกิดเมื่อผลบุญที่เราทำมาถึง จะเร็วช้าเพียงใด อยู่ที่กำลังบุญของท่านเอง อยากให้เร็วก็หมั่นสร้างบุญ หยุดบาปทั้งปวงเสีย สะสมบุญอย่างสม่ำเสมอ มากพอ นานพอ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นตลอดไป ขอบุญรักษา ธรรมะคุ้มครอง ครูบาอาจารย์เมตตา เทวดาค้ำชูทุกท่านเถิด ธ.ธรรมรักษ์